สวัสดีเด็กๆชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งทุกคนค่ะ วันนี้วิชาภาษาไทยครูนิวจะพาเด็กๆมาฝึกอ่านคำกันค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะครูนิวมีพยัญชนะให้เด็กๆทั้งหมด แปด ตัว แล้วให้เด็กๆนำพยัญชนะไปเติมในคำให้มีความหมายที่สมบูรณ์นั่นเองค่ะ ซึ่งพยัญชนะที่ครูนิวนำมาให้เด็กๆวันนี้มีตัวอะไรบ้างเด็กๆไปดูกันค่ะ ตัวแรกคือตัวอะไรคะ ปอปลานั่นเอง ตัวต่อไปค่ะ ตอเต่า ตัวต่อไปคือตัวมอม้า พยัญชนะตัวต่อไปคือลอลิง ตัวต่อไปคือดอเด็ก และทอทหาร มีตัวต่อไปคือตัวอะไรคะเด็กๆ ผอผึ้ง และตัวสุดท้ายก็คือตัวหอหีบนั่นเอง ครูนิวจะให้เด็กๆนำพยัญชนะทั้งแปดตัวนี้นะคะ มาเติมใส่ในคำที่ครูนิวกำหนดให้ แล้วฝึกอ่านกันค่ะ คำแรกนะคะมีพยัญชนะหนึ่งตัวที่หายไป นั่นก็คือตัวอะไรคะเด็กๆ ลองเอาพยัญชนะทั้งแปดตัวด้านบนเนี่ยมาเติมเพื่อให้คำนี้มีความหมายที่สมบูรณ์ค่ะเด็กๆ เป็นคำว่าปุอะไรได้บ้างคะ อ่า เด็กๆจะต้องเติม ปอปลา เพื่อให้คำนี้เป็นคำว่า ปุปะ เด็กๆสะกดคำว่าปุปะพร้อมกันค่ะ ปออุปุ ปออะปะ ปุปะ นะคะ เมื่อเด็กๆนำปอปลามาเติมในช่องแล้ว ให้เด็กๆตัดพยัญชนะปอปลาทิ้งไปเลยค่ะ ต่อไปเราจะเหลือพยัญชนะแค่เจ็ดตัวเท่านั้น เด็กๆลองนำพยัญชนะที่เหลืออยู่เนี่ยมาเติมในคำนี้นะคะ เพื่อให้เป็นคำที่มีความหมายสมบูรณ์ จะเป็นคำว่าอะไรดีคะเด็กๆ อ่า เด็กๆบางคนเลือกดอเด็กมาใส่นะคะ นั่นก็คือคำว่างูดุ เด็กๆสะกดคำว่างูดุค่ะ งออูงู ดออุดุ งูดุ เมื่อเรานำดอเด็กมาเติมในคำที่เรากำหนดแล้ว เราก็จะต้องตัดดอเด็กทิ้งไปค่ะ ตอนนี้เด็กๆเหลือพยัญชนะเพียงแค่หกตัวเท่านั้นค่ะ เอ คำนี้ควรนำพยัญชนะตัวไหนมาใส่ดีคะเด็กๆ อ่า ถ้านำตอเต่ามาเติม จะเป็นคำที่มีความหมายไหมคะ ไม่มีความหมาย และเด็กๆลองนำมอม้ามาเติมสิคะ มีความหมายไหมคะ มีความหมาย เพราะฉะนั้นคำนี้นำมอม้ามาเติมจะกลายเป็นคำว่า มะไฟ คำว่ามะไฟสะกดว่า มออะมะ ฟอไอไฟ มะไฟ มะไฟเป็นผลไม้ชนิดหนึ่งนะคะเด็กๆอ่าตัดมอม้าทิ้งไปเลยค่ะ ตอนนี้เราเหลือพยัญชนะแค่ห้าตัวเท่านั้นค่ะ เราเหลือตัวเลือกห้าตัว เราลองนำตัวเลือกทั้งห้าตัวนี้มาเติมในคำนี้สิคะว่าจะเป็นคำว่าอะไร เลือกพยัญชนะตัวไหนดีคะ อ่า เด็กๆเลือกหอหีบมาเติม คำนี้จะกลายเป็นคำว่า หึหึ เด็กๆสะกดคำว่าหึหึสิคะ หออึหึ หออึหึ หึหึ อ่า ตัดหอหีบทิ้งไปเลยค่ะ คำต่อไป คำนี้ เราเหลือพยัญชนะเพียงแค่สี่ตัว เด็กๆจะเลือกตัวไหนมาเติมคะ เก่งมากค่ะ เด็กๆเลือกผอผึ้งมาเติม จะได้คำว่า ตอผุ คำว่าตอผุ สะกดว่า ตออตอ ผออุผุ ตอผุ เด็กๆนำผอผึ้งมาเติมแล้ว อย่าลืมตัดผอผึ้งทิ้งไปนะคะ ตอนนี้เราเหลือพยัญชนะเพียงแค่สามตัว เด็กๆลองทายสิคะว่าคำนี้จะเป็นคำว่าอะไร เด็กๆบางคนบอกว่ากะปิได้ไหมคะครูนิว อย่าลืมนะคะว่าตอนนี้ เราเหลือพยัญชนะเพียงแค่สามตัว ปอปลาถูกใช้ไปแล้ว เพราะฉะนั้นคำว่ากะปิน่าจะไม่ได้นะคะ นักเรียนสามารถเป็นคำว่าอะไรได้อีกคะ กะทินั่นเอง กออะกะ ทออิทิ กะทิ ตอนนี้เราใช้ทอทหารไปแล้ว เพราะฉะนั้นเราต้องตัดทอทหารออกค่ะ คำนี้นะคะเด็กๆ เราเหลือพยัญชนะเพียงแค่สองตัว เด็กๆจะเลือกตัวไหนมาเติมให้มีความหมายคะ เติมลอลิงนั่นเอง กลายเป็นคำว่า มะลิ อ่า สะกดว่ามออะมะ ลออิลิ มะลิ มะลิคืออะไรคะเด็กๆ มะลิคือดอกไม้ชนิดหนึ่ง ซึ่งดอกมะลิมีสีอะไรมีใครตอบครูนิวได้บ้างคะ สีขาวนั่นเอง และดอกมะลิก็ยังเป็นดอกไม้ประจำวันแม่แห่งชาติด้วยนะคะ เด็กๆอย่าลืมนะคะ เมื่อเด็กๆใช้ลอลิงไปแล้ว เด็กๆก็ตัดลอลิงทิ้งไปเลย และตัวสุดท้ายเราเหลือพยัญชนะตัวเดียวนั่นก็คือ ต่อเต่า เมื่อเด็กๆนำต่อเต่ามาใส่ในคำนี้ จะได้คำว่าอะไรคะเด็กๆ คำว่าตึตึนั่นเองนะคะ ซึ่งเมื่อเด็กๆทำเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย เด็กๆจะสามารถทำแบบฝึกหัดทักษะภาษาหน้าที่เจ็ดได้ครบถ้วนสมบูรณ์เลย เมื่อกี้ฝึกทำไปพร้อมครูนิวแล้ว คราวนี้เด็กๆลองฝึกทำด้วยตัวเองนะคะ ลองทำก่อนถ้าเกิดว่าทำไม่ได้ให้ย้อนกลับไปดูคลิปนะคะ เด็กๆทำเสร็จแล้วอย่าลืมฝึกอ่าน แล้วก็ให้คุณพ่อคุณแม่ถ่ายรูปส่งให้คุณครูดูใน Google Classroom นะคะ สำหรับวันนี้ครูนิวต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ